สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดสาวิตรีเครียดหนักหลังคลิปเสียงโผล่ว่อนไม่กล้าออกไปไหนแม้กระทั่งซื้อกับข้าวจากกรณี YouTube ช่องหนึ่งปล่อยคลิปเสียงปริศนา อี พี สี่ ผู้หญิงคุยกับคนในบ้านกกอกโดยคนในบ้านกกอกตั้งข้อสันนิษฐานว่าตอนเจอศพน้องชมพู่แล้วส่งไปตรวจชันสูตรครอบครัวไม่เห็นมีใครไปสักคนมีแต่ลุงพลที่ตามไปตั้งแต่รับศพลูกมาที่จังหวัดอุบลมาไว้ที่บ้านก็เตรียมที่จะเผาโดยเสียงผู้ชายยังบอกอีกว่าไม่รู้ว่าครอบครัวทะเลาะอะไรกันตอนออกตามหาน้องชมพู่จนกระทั่งเจอศพคืนก่อนเผาช่วงตีสองตำรวจนำร่างน้องไปตรวจนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจกรุงเทพมหานครลุงพลก็เป็นคนเดียวที่ตามตำรวจไปขณะเดียวกันหญิงสาวได้ถามชายในคลิปว่าไม่รู้ใครให้คนในครอบครัวพูดว่าคนร้ายอยู่ในบ้านชายในคลิปตอบว่าไม่รู้ว่าจุดประสงค์จะบอกว่าคนร้ายอยู่ในหมู่บ้านหรืออยู่ในบ้านถ้าความหมายบ้านก็คงหมายถึงบ้านของคนที่พูดส่วนเหตุผลที่ออกมาพูดแบบนั้นคาดว่าคงเมาถ้าไม่เมาคงไม่กล้าไปพูดหน้าบ้านลุงพลทั้งนี้ยังมีเสียงปริศนา อี พี พิเศษที่ตั้งประเด็นข้อสงสัยเรื่องเงินบริจาคสามล้านบาทแต่แม่น้องชมพู่บอกว่ามีแค่ หนึ่งถึงสี่ แสนบาทและมีการเปิดเผยว่าวันที่ สิบสองถึงสิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มีคนนำเงินสดมาให้ไม่ต่ำกว่า ห้าแสน บาทส่วนระยะเวลา เจ็ดถึงสิบ นาทีไทม์ไลน์ของลุงพลนั้นไม่สามารถทำอะไรได้เข้าห้องน้ำก็หมดเวลาแล้วส่วนภายในพื้นที่หมู่บ้านกกอกวันนี้พบว่าชาวบ้านยังมีชีวิตตามปกติและพบเห็นตำรวจและเจ้าหน้าที่ตำรวจลงพื้นที่น้อยลงไม่มากเหมือนเมื่อวานที่ผ่านมาขณะที่บ้านลุงพลยังคงมีชาวบ้านมาเปิดร้านขายของตามปกติและมีกลุ่มคนเดินทางมาให้กำลังใจต่อเนื่องแต่ค่อนข้างบางตาด้านครอบครัวของน้องชมพู่ยังคงอาศัยอยู่ภายในบ้านไม่ได้ออกไปไหนหลังถูกปล่อยคลิปทำให้คนมองไม่ดีไม่กล้าไปพบเจอหน้าใครท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวขอบคุณครับ